สวัสดีค่ะ มาพบกับหมอน้อยใน pickacard ใครจะกลับมาเพื่อนเก่าแฟนเก่า หรือคนที่แอบส่องคุณมานานแล้วนะคะ ตั้งสมาธิแล้วเลือกกองที่คุณชอบ กองที่ดึงดูดใจคุณนะคะ กองที่หนึ่งกระดิ่งสีทอง กองที่สองกระดิ่งสีม่วง และกองที่สามกระดิ่งสีเงิน กองไหนที่ถูกใจคุณจำไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูคำเฉลยของแต่ละกองกันค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับหมอน้อยใน pickacard ใครจะกลับมาเพื่อนเก่าแฟนเก่าหรือคนที่แอบส่องคุณมานานแล้ว ดูคำเฉลยสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งกันดูนะคะ ว่าจะโดนใจตรงใจใครบ้างนะคะ การทำนายโดยการอ่านไพ่แบบโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ก็อาจจะมีทั้งตรงบ้างแล้วก็ไม่ตรงบ้าง แต่หากว่าท่านใดสนใจจะดูดวงส่วนตัว ก็สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ ถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เรามาดูกันค่ะ ว่าใครจะกลับมานั่นเอง อันนี้ก็คือตัวคุณเองขึ้นมา ให้เด็กเหรียญนะคะ ห้าไม้เท้า ราชินีดาบ โอ้เป็นไปได้นะเนี่ยอาจจะเป็นความรักเขาเรียกว่าอะไรนะ ความรักเพศเดียวกันก็เป็นไปได้นะคะ ถ้าคุณเป็นหญิงสาวก็อาจจะมีเพศเดียวกันที่มาหลงรักคุณได้ และก็ ต่างเพศก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณเน่ยเป็นคนที่มีความความดึงดูดนะคะ เป็นคนที่มีคนชอบทั้งเพศเดียวแล้วก็ต่างเพศด้วยเช่นกัน เราเรามาดูกันว่าใครกันหน้าที่จะ กลับมาหาคุณนะคะ คนที่เคยเจ็บปวดมาแล้ว เป็นไปได้ว่าเป็นแฟนเก่าที่เคยเลิกลากันไปแล้วนะคะ แต่เขาก็ ยังเฝ้าคอย ยังรอคอย ยังอยากกลับมาหาคุณอยู่ ตัวคุณเอง judgment ตัวคุณเองก็ยังยังเหมือนกับว่ายังเปิดใจนะคะ ที่ยังรอแฟนเก่า รอใครสักคนหนึ่งที่จะกลับมา แฟนเก่าของคุณเนี่ยเขาก็ยังพยายามที่จะสอดส่องคุณอยู่ว่าปัจจุบันนี้คุณมีใครแล้วหรือยังนะคะ ถ้าคุณยังไม่มีเขาก็พร้อมที่จะกลับมาหาคุณได้เช่นกัน เรามาดูว่าพลังงานในตัวคุณตอนนี้มันเป็นอย่างไรบ้างนะคะ พลังงานในตัวคุณอ๋อคุณเองเนี่ย ก็ยังคิดถึงเขาอยู่เช่นกัน คุณเองยังคิดถึงแฟนเก่าหรือคนที่คุณ เคยแอบรักแอบชอบแต่ว่าคือดูเหมือนว่าคุณน่ะจะไม่ได้มีแฟนคนเดียว คุณเองเนี่ย มีแฟนที่ อาจจะ คบอยู่หลายคนนะคะ แล้วก็ ตัวคุณเองก็มองว่า คุณชอบคนที่เป็นผู้ใหญ่มากมากกว่า ไพ่ไฮโดรเฟนนะคะคุณชอบผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่หรือคนรักที่เป็นผู้ใหญ่ มากกว่าเด็ก คุณเองจึง จึงอาจจะมีปัญหา อาจจะเจอเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนกับว่าเจอ เจอความรักที่ผิดหวังมา หรือรักสามเศร้าจังหวะมันมาเจอกันจ้าเอ๋กันทำให้ต้องเลิกลากันไป แต่ว่าคนรักเก่าของคุณเนี่ย เขาเองก็ยังคิดถึงคุณอยู่แล้วก็ยังอยากที่จะกลับมาเลเวอร์ ยังมีความรักความคิดถึงคุณอยู่นะคะ พอมันมันถึงจุดหนึ่งเนี่ยคนที่มันไม่ใช่มันก็เดินออกไปจากชีวิตทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยวทำให้คุณรู้สึกเหงา ทำให้คุณมีความรู้สึกโหยหานะคะคิดถึงใครบางคนที่เคยอยู่ในชีวิตของเรา อยากให้เขาได้เดินกลับมา เรามาดูสรุปกันค่ะว่า จากที่เราดูว่าเป็นแฟนเก่าเนี่ย เขาจะกลับมาหรือแอบส่องคุณอยู่ไหมนะคะ อืม อัศวินไม้เท้า คนรักเก่าของคุณ ที่เคยผิดหวัง ที่คุณเคยอักหักอกเขานะคะ Tower เขายังแอบส่องแล้วก็ยังแอบปลื้มยังอยากที่จะกลับมาคืนดีกับคุณเห็นไหมคะว่า ไพ่สี่ถ้วยคนรักเก่ากลับมา มันมันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้สูงเพราะว่า Judgment เนี่ยก็เป็นการบอกแล้วว่า คนที่เป็นคู่กันต่อให้จากกันไปเลิกลากันไปยังไงพอถึงวันหนึ่งก็จะต้องกลับมา เพราะความที่เป็นคู่กันนะคะ หากใครที่ฟังแล้วตรงใช่ดวงของคุณเลยนะคะก็ยินดีด้วยสำหรับคนที่ฟังแล้วไม่ใช่ไม่เป็นไรนะคะเราก็ไปฟัง อี พี อื่นต่อๆไปแต่ถ้าใครอยากจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถที่จะแอดไลน์มาได้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะมาพบกับหมอน้อยใน pickacard ใครจะกลับมาเป็นเพื่อนเก่าแฟนเก่าหรือคนที่แอบส่องคุณมานานแล้วเรามาดูไพ่จากคำเฉลยกันในกองที่สองนะคะ เรามาดูกันนะคะ การทำนายด้วยไพ่ pickacard จะเป็นการทำนายพลังงานโดยรวมแบบไม่เฉพาะเจาะจงดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะแต่หากว่าถ้าต้องการจะดูดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถที่จะแอดไลน์มาได้ค่ะ มาดูกันนะคะ ว่าใครเอ่ยจะกลับมาเพื่อนเก่าแฟนเก่า หรือคนรักเก่าหรือคนที่กำลังแอบส่องคุณอยู่ ในที่นี้บอกว่าจะเป็นเพื่อนเก่านะคะ ตัวคุณเองได้แปดดาบ ตัวคุณเองก็เหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่ที่คุณก็ไม่รู้ว่าชีวิตช่วงเนี้ยมันอาจจะมีความสับสนอยู่บ้าง หรือมีความเหงาอยู่บ้าง แต่ว่าคุณก็จะได้เจอกับคนที่มีน้ำใจ คนที่คุณเคยพูดคุย เคยให้ความช่วยเหลือคุณ อาจจะเป็นเรื่องของการเงินก็ได้นะคะ เป็นคนทำงานเก่ง เป็นเพื่อนร่วมงานคุณในสมัยก่อนนะคะ คนที่จะกลับมาก็น่าจะเป็นคนที่เคยเรียนมาด้วยกันก็ได้นะคะ เรียนมาด้วยกันหรือว่าเคยทำงานมาด้วยกันก็ได้ จนกระทั่งต่างคนต่างแยกย้ายกันไปทำงาน เติบโตกันนะคะ ก็มีโอกาสที่จะวนเวียนกลับมา ทำอะไรนั้นมีการวนเวียนมีการกลับมา Hermit นะคะ มีเงื่อนไขของกาลเวลาที่ทำให้ต้องได้กลับมาพบเจอกัน โอกาสที่จะมาเป็นคนรักคู่รักกัน มันก็มีสูงนะคะ กุญแจแห่งความสำเร็จ การทำอะไรที่เหมือนกับผู้ใหญ่รับรู้ก็ดีนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใช้ชีวิตอิสระ ก็เลยอาจจะไม่ได้มีคู่ที่เป็นตัวเป็นตน แต่อันนี้ก็บอกว่าเหมือนเป็นเพื่อนที่รู้ใจมากกว่า ที่จะเดินกลับมาหาคุณนะคะ ในช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณเหงา คุณมีปัญหาทีไรคุณก็จะคิดถึงเขาขึ้นมาทุกทีนะคะ อัศวินดาบ ไออัศวินไม้เท้า ก็คือคนที่ทำงานเก่งแล้วก็ take care ดูแลคุณได้ด้วย เรามาดูพลังงานของคุณ Wheel of Fortune คุณมีโอกาสที่จะได้ได้เจอคนเก่าหรือเนื้อคู่ของคุณนั่นเอง ไพ่สองถ้วยความรักที่สมหวัง พลังงานของคุณสวยมากเลยค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ เพราะว่าความรักของคุณที่คุณเจ็บปวดรอคอยมานานเนี่ย มันกำลังจะกำลังจะเป็นความจริงแล้วค่ะ ผู้ชายที่เคยให้ความช่วยเหลือคุณ เพื่อนที่เคยเป็นเพื่อนร่วมงานหรือว่าเคยเป็นเพื่อนที่เรียนด้วยกันมา เขากำลังที่จะเดินทางแล้วก็กลับมาหาคุณนะคะ ความผิดหวังหรือว่าเคยเลิกลากันไปแล้วก็ดี ตอนนั้นมันอาจจะยังเด็กๆอยู่ยังแบบว่ายังยังไม่ค่อยรู้จักนิสัยใจคอกันเท่าที่ควรนะคะ แต่พอต่างคนเนี่ยต่างได้แยกย้ายนะคะ ได้หกดาบ อ่า ได้แยกเก้าดาบอ๋อเดี๋ยวดูก่อนนะคะ ได้หกดาบ การได้แยกย้าย มันทำให้คุณและเขาเนี่ย ได้มีการเหมือนกับว่า ผ่านผ่านปัญหาผ่านช่วงเวลาอันขมขื่นเห็นไหมคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าเวลาที่คุณไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ยต่างคนก็ต่างเจ็บปวด แปดดาบคิดถึงกัน แล้วพอช่วงเวลาที่ดีเมื่อคุณพร้อมแล้วเนี่ยมันก็ทำให้โลกมันกลมแล้วก็วนกลับมาได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเรามาดูไพ่สรุปดีกว่าว่า เพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนในสมัยเรียนที่ยังแอบส่องคุณมานานแล้วเนี่ยก็คืออยากจะกลับมาหาคุณนะคะ แปดไม้เท้า การเยียวยานะคะการก่อร่างสร้างตัวสิ่งที่เป็นเป็นไปไม่ได้เนี่ยคุณมักจะคิดว่า The Fool คุณคิดไม่ถึงอะว่าคนที่จากคุณไปนานแล้วเนี่ย เขาจะกลับมาหาคุณในวันนี้ ราชินีถ้วย นะคะแล้วก็ อัศวินถ้วย มันเป็นคู่ที่สมดุลกันมากคุณและเขาตอนนี้ต่างมีความพร้อมนะคะที่จะกลับมาคบกันใหม่ได้ ฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะก็คือเป็นเพื่อนในสมัยเรียนหรือสมัยทำงาน ที่จะกลับมาแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่มีความพัฒนาขึ้นนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าตรงกับดวงของใครก็ดีใจด้วยนะคะว่า ความพัฒนาในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยกำลังจะ เริ่มต้นแล้วก็สานต่อไปได้ด้วยดี ถ้าหากใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็สามารถ แอดไลน์มาได้นะคะหากถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะมาพบกับหมอน้อยใน pickacard ใครจะกลับมานะคะจะเป็นเพื่อนเก่าคนรักเก่า หรือแฟนเก่าคนที่แอบส่องคุณมานานเรามาดูคำเฉลย ของคนที่เลือก กระดิ่งกองที่สามกันดูนะคะว่าจะเป็นใครเอ่ยในที่นี้ สำหรับการทำนาย ให้พลังงานโดยรวมนะคะก็จะไม่เฉพาะเจาะจงดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งหากต้องการดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ คนที่เคยทิ้งคุณไป คนที่เคยจากคุณไป เพื่อนเก่าของคุณสมัยเรียน คนที่เคยให้คำมั่นสัญญากับคุณเฮอร์มิตนะคะว่าเขาจะรักคุณ เขาจะใช้ชีวิตคู่กับคุณ แต่แล้วสุดท้ายทำอะไรเมื่อเวลามันเปลี่ยนนะคะสายน้ำเปลี่ยนการเวลาเปลี่ยนจิตใจคนก็เปลี่ยนเช่นกัน ทุกอย่างนะคะมันมันไม่มีอะไรที่จะอยู่ในกฎในกรอบไพ่ Hierophant นะคะก็ไม่มีใครที่จะอยู่ในกฎในกรอบ ความอิสระเมื่อคุณได้เรียนจบไปแล้วเนี่ยต่างคนต่างไปทำงานแยกย้ายตัวเขาเองก็มีความคิดเป็นของตัวเองนะคะ เด็กดาบ เขาต้องการที่จะไปเรียนรู้ โลกข้างนอก ได้รู้ถึงความเจ็บปวดรู้ถึงอุปสรรครู้ถึงปัญหาไปทำงานไปหาเงินหาทองนะคะ แล้วก็วันหนึ่งเขาเองก็อยากจะกลับมาหาคุณ เป็นเพื่อนเก่าคุณเองรู้สึกกับเขา ไหม พลังงานในตัวคุณเองคุณยังมีความรู้สึกกับเพื่อนเก่าคนนี้บ้างไหม เรามาดูกันนะคะ แปดดาบ คุณเองก็ยังสับสนอยู่ แต่ว่ามันก็เหมือนเป็นรักแรกแหละ หนึ่งไม้เท้าเพื่อนสมัยเรียนกันมา แปดไม้เท้า เพื่อนที่สมัยเรียนกันมาหรือเคยทำงานที่เดียวกัน แล้วก็ต้องมีการโยกย้ายมีการเปลี่ยนแปลงต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไปพอเรียนจบทุกอย่างก็จบนะคะ จบไปด้วยกันเลยสิบดาบ อืม ตัวคุณเองเนี่ยก็ยังมีความความรู้สึกฝังใจ กับเพื่อนเก่า ที่จะกลับมาเหมือนกันคุณเองก็ยังไม่มีใครในหัวใจเลยก็ยังเฝ้ารอเขานะคะมันเป็น puppy love หรือเป็นความรัก เห็นไหมคะในไพ่ สองถ้วยมันเป็นความรักที่มันอยู่ในใจคุณเพราะฉะนั้นพลังงานในใจคุณเนี่ย คุณเองก็ยังรู้สึกดีๆกับเพื่อนเก่าของคุณสมัยเรียน ที่พอเรียนจบ ก็มีการเปลี่ยนแปลงมีการแยกย้ายกันคุณลองดูสิคะว่า คุณมีไพ่ที่เปิดมาแล้วใกล้เคียงกันมากพลังงานของเขาเนี่ยก็จะมีทั้งสองถ้วยแล้วก็ Temperance นะคะตัวคุณเองก็จะมีสองถ้วยแล้วก็ Temperance ด้วยเช่นกัน นะคะ มันเป็นความรักที่มันฝัง ฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกของคนทั้งสอง พอมันถึงวันหนึ่งที่ต่างคนต่างได้จบกันไปแล้วเลิกลากันไปแล้ว วันหนึ่งทั้งสองคนเหมือนเรื่องราวในเทพนิยายก็ได้กลับมา พบรักกันอีกครั้งนะคะ เป็นความรักที่ค่อนข้างจะ พัฒนาแล้วก็สมบูรณ์ขึ้น จากเวลาที่เคยคบเคยดูใจ เคยมีปัญหาเคยมีความขัดแย้งกันนะคะ ก็สำหรับใครที่ดูแล้วตรงใจโดนใจเลยนะคะก็ดีใจด้วยก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากจะ ต้องการดูดวงส่วนตัวก็สามารถที่จะแอดไลน์มาได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่สรุปกันอีกนิดนึงนะคะว่า ความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยจะได้กลับมาแล้วจะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งไหมนะคะ ถ่านไฟเก่ามันจะลุกโชกชวนขึ้นมาหรือเปล่า แปดไม้เท้านะคะ สิ่งที่ต้องพยายาม สิ่งที่ต้องเริ่มต้น ดาวมนุษย์ตยูนะคะไพ่เดอะฟูลสิ่งที่ไม่คาดคิดคาดฝัน ตัวคุณเองอ่ะก็ยังรอเขาอยู่ คุณมีความรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีความจริงใจ เป็นคนที่มีความสนุก สร้างเสียงหัวเราะให้กับคุณได้ แล้วก็เป็นคนที่รักคุณด้วยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยจึงบอกได้ว่า คนรักเก่าแฟนเก่าเพื่อนสมัยเรียนที่จะกลับมาเนี่ย จะกลับมาแล้วทำให้คุณเนี่ยได้มีชีวิตชีวาขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ยินดีด้วยค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ